นิยายเสียง เรื่อง คนโปรดของจอมทัพ
ตอนที่ 38 ตอนจบ โปรด โปรด ไอ้โปรด ตื่นเถอะ เช้าวันอาทิตย์ที่น่าจะแสนสดใส จบลงด้วยการปลุกให้ตื่นจากคนข้างๆ ผมอยากจะถีบมันให้กลิ้งลงเตียงให้รู้แล้วรู้รอด เพราะแทนที่ผมจะได้นอนยาวๆไปจนถึงเที่ยง หรือบ่ายอย่างที่ใจคิด กลับโดนมันกวนซะได้ ผมงัวเงียมุดตัวลงใต้ผ้าห่มไม่ยอมตื่นง่ายๆ เพราะอะไรน่ะเหรอ เพลียจะตายห่า ไอ้เหี้ยจอมเล่นลากยาว9ครั้งตั้งแต่คืนวันศุกร์ ผมหลับคาไปก็ตั้งหลายครั้ง แต่แม่งก็เอาจนครบ และยังเสือกบอกว่าวันนี้ขอของแถม เนื่องจากผมหลับคามันไปหลายครั้ง โปรด ตื่นก่อน ไอ้เหี้ย ผมหลับตาปี๋เพราะแสงแดดมันแยงตา ไอ้นี่กวนไม่เลิก ถ้าผมจะลุกมาด่ามันก็กลัวว่าร่างกายจะสดชื่นตื่นแล้วนอนต่อไม่ได้ ก็เลยเลือกอีกวิธีที่เปลืองพลังงานน้อยกว่า จอม นอนต่อนะ นะ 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 ผมซุกตัวกอดมันแน่นก่อนจะจูบไซ้ที่ซอกคอมันอย่างอ้อนๆ ไอ้จอมเงียบไป ผมแอบยิ้มมุมปาก มันยอมให้ผมนอนต่อแล้วสินะ โปรด เอ้า ยังไม่หลับ เอ๊ะ หรือว่ามันจะของขึ้นแล้วทวงของแถม ผมไม่น่าไปยุ่งกับคอมันเลย ไอ้บ้านี่ยิ่งตื่นตัวไว เอ๊ะ จอม ทำไมเหงื่อออกจนหลังเปียกไปหมดเลยอะ ผมเอามือลูบหลังให้มันสงบสติอารมณ์หื่นไปก่อน จนสัมผัสได้กับแผ่นหลังเปียกชื้นอย่างคนเหงื่อออกจนผมแขนเปียกไปด้วย ผมเลยดึงผ้าห่มออกเพราะคิดว่ามันคงจะร้อนเพราะผ้าห่ม โปรดปราน ตื่นเถอะ คราวนี้ผมถอนหายใจเพราะเริ่มหงุดหงิด จะอะไรนักหนาวะ คนจะหลับจะนอน จอมครับ ขอโปรดนอนต่ออีกหน่อยนะครับ เพลียมากเลย อย่างงอแงนะ จูบให้มันดมขี้ฟันเล่นแม่ง เผื่อมันจะได้เลิกกวนแล้วเคลิ้มหลับไปพร้อมกับจูบผมไปเลย เฮ้ย คนจะนอน โปรด ไอ้ แม่กูมา ฮะ เสียงที่เตรียมจะตะโกนด่าผมหายลงไปในลำคอทันที ใจผมเต้นโครมครามก่อนจะสัมผัสได้ถึงความรู้สึกบางอย่างในห้อง คนโปรด หวัดดี เฮ้ ไอ้ฟ้ายืนยิ้มแห้งเพราะโบกไม้โบกมือให้อยู่ปลายเตียง อยู่กันครบเลย แล้วเพิ่มมาอีกสอง แม่ไอ้จอมยืนอุ้มจ๊ะจ๋าหลานของไอ้จอมอยู่ตรงนั้นด้วย อ๊า น้องจ๊ะจ๋าดิ้นขลุกขลักเหมือนอยากไปเล่นที่อื่นเพราะไม่รู้อีโหน่อีเหน่กับสถานการณ์ตรงหน้า สถานการณ์ที่ผมนั่งอึ้งอยู่บนเตียง มึง มึงหวัดดีแม่กูก่อนไหม ไอ้จอมสะกิดแขนผมยิกๆ ผมเริ่มได้สติ <laughs> หวัดดีครับม้า ผมยกมือไหว้มือไม้สั่น แต่งตัวให้เรียบร้อยแล้วออกมาคุยกันหน่อย แม่ไอ้จอมพูดเสียงเรียบ ก่อนจะเดินออกไปด้านนอกห้องนอน เพื่อนทั้งสามตัวผมเดินตามไป โปรด ไอ้จอม ผมดึงหูมันจนมันร้องลั่น สมควรไหมล่ะ โปรด ปล่อยปล่อยปล่อย คุยกันดีๆ ดีเหี้ยอะไรล่ะ แม่มึงมาได้ยังไง แล้วมาเจอสภาพนี้อีก โอ๊ย หืม โอ้โอ้ใจเย็นๆ ม้าไม่ว่าอะไรหรอก ไม่ว่าเหี้ยอะไร นอนแก้ผ้ากอดกันขนาดเนี้ย กางเกงในกูกับมึงก็เกี่ยวกันเป็นเลขแปดอยู่บนพื้นเลยอะ มึงเห็นไหมนั่นน่ะ ผมชี้ให้มันดูภาพประกอบ ไอ้บ้าเอ้ย ทำไมเอากันเสร็จแล้วไม่หัดแต่งตัวให้เรียบร้อยวะ อยากร้องไห้ชิบหายเลย โปรด ร้องไห้ทำไม ไอ้จอมหน้าเสีย มึงจะให้กูรู้สึกยังไงอะ แม่มึงมาเห็นเราในสภาพนี้อะ <laughs> คิดว่าท่านจะรับได้หรอ กูเป็นผู้ชายนะเว้ย <laughs> ผมคิดไปสารพัด ใช่ครับ เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องที่จะยอมรับได้ง่ายๆ ผมรู้สึกสมเพชตัวเองขึ้นมาเอาดื้อๆ อย่าเป็นแบบนี้ดิ แม่กูไม่ใช่คนแบบนั้น กูจะคุยกับม้าเอง มึงไม่ต้องร้องนะ ลุกขึ้นมาแต่งตัวก่อน จอมทัพเก็บเสื้อผ้าที่กระจัดกระจายบนพื้น มาช่วยผมสวมให้เรียบร้อย ก่อนจะจูงมือกันออกไปเผชิญหน้ากับสายตาอีกหลายคู่ น้องจ๊ะจ๋าชี้โบ๊ชี้เบ๊มาหาผม น่าเอ็นดูจัง เหมือนจะอยากให้ผมอุ้มเลย แต่มันก็ไม่ใช่เวลาไหมอะลูก ม้าครับ เดี๋ยวพวกผมพาจ๊ะจ๋าไปเล่นก่อนดีไหมครับ ไอ้เชนอาสา ไอ้ฟ้ากับไอ้ธารพยักหน้าหงึกหงัก แม่ไอ้จอมยอมส่งหลานให้แต่โดยดี ก่อนมันจะพาตัวเด็กออกไปข้างนอก ซึ่งก็คงจะพาไปเล่นในห้องใครสักคนนั่นแหละ ไอ้ทัพเทวินหน้าหมาดึงผมให้นั่งลงฝั่งตรงข้ามกับแม่มัน นี่มันฉากลูกสะใภ้ไปพบแม่ผัวที่บ้านครั้งแรกชัดๆ แต่ความจริงคือ แม่ผัวมาเจอลูกชายนอนแก้ผ้ากกอยู่กับเมีย โถ หมดกัน ภาพพจน์ที่เราต้องรักษา หม่าม้ามากับจ๊ะจ๋าสองคนเหรอครับ ผมทำใจดีสู้เสือ แม่ไอ้จอมก็เจอมาหลายครั้ง ไม่เคยตื่นเต้นเท่าครั้งนี้มาก่อน แน่ละสิ แต่ก่อนอะไปในฐานะเพื่อนนี่นา แต่คราวเนี่ยนอนกกลูกชายเขาเต็มเตียงเลยกู จ้ะ ฮึ ม้าตอบสั้นจัง ปกติม้าต้องพูดแจ้วๆยาวๆสิ ผมเหงื่อซึมเต็มมือ ม้า จะเก๊กทำไมเนี่ย ผมเริ่มสงสารไอ้โปรดละ ม้าเล่นนั่งนิ่งๆถามคำตอบคำมาพักใหญ่ ไอ้โปรดก็พยายามจะชวนคุย แต่คุณนายเขาก็ตึงใส่ รู้แล้วน่าว่าช็อกที่ลูกชายมีเมีย แต่ก็ไม่เห็นใจลูกสะใภ้บ้างเลยหรือไง จะร้องไห้อยู่ละ แกไม่ต้องมาพูดมากเลยจอมทัพ โอ๊ย ม้า อย่าดึง อย่าดึง โดนเมียดึงไม่พอ ม้ายังซ้ำรอยเดิมอีก หูแทบขาด ม้ากระชากจนหัวผมเอนแทบถึงตักก่อนจะปล่อย ผมลูบหูป้อยๆ เจ็บไม่ใช่น้อย
<laughs> ม้าโปรดขอโทษครับ โปรดผิดไปแล้ว ไอ้จอมมันไม่ผิดอะไรเลย โปรดจะเลิกยุ่งกับมันเองครับ ม้าไม่ต้องห่วงนะ โปรดจะไม่ทำตัวแบบนี้อีก
คุณเขาร้องไห้โฮ คุกเข่าลงกับพื้น ยกมือไหว้แม่ผมปลกๆ ม้าอึ้งไปเลย เป็นไงล่ะ เจอความน่ารักของว่าที่ลูกสะใภ้เข้าไปละสิ หนูโปรด ลุกขึ้นลูก ม้าไม่ได้ว่าอะไรหนูเลย ตายแล้ว หนูเป็นอะไรเนี่ย อย่าร้องนะลูก ไม่ได้ว่าเลย จ้า ไม่ได้ว่าเลยนะม้า แค่งอนที่รู้เรื่องทุกอย่างด้วยตัวเอง และทำหน้าตึงใส่มาเป็นชั่วโมงแล้วเนี่ย
โปรดขอโทษครับ ที่ทำให้ม้าผิดหวัง แต่ไอ้จอมไม่ผิดนะ โปรดผิด โปรดผิดหมดเลย
โปรดปรานไม่หยุดร้องไห้ พร่ำขอโทษจนฟังไม่ได้ศัพท์ โถ คนดีของผม ม้า เห็นไหมเนี่ย มันร้องไห้ใหญ่แล้ว ม้าจะเล่นใหญ่ทำไมก็ไม่รู้ ผมประคองไอ้โปรดขึ้นมานั่งบนโซฟาเหมือนกัน ก่อนจะดึงมันมากอดเอาไว้แล้วเอ็ดม้าที่ค้อนปะหลับปะเหลือก ก่อนจะขยับเข้ามานั่งใกล้ๆแล้วแย่งเอาไอ้โปรดไปกอดปลอบแทน หนูโปรด ม้าไม่ได้โกรธหนูนะลูก ม้าโกรธไอ้จอมมัน ที่มาเนี่ยก็เพราะเดี๋ยวนี้เสาร์อาทิตย์มันไม่ยอมกลับบ้านกลับช่องจนหลานจะจำหน้าไม่ได้แล้ว ม้าคิดว่ามันไปเกกมะเรกเกเรที่ไหนเลยจะมาจับให้ได้คาหนังคาเขา แต่พอมาเจอมันอยู่กับหนู ม้าก็ตกใจนิดหน่อย <laughs> โปรดขอโทษ พอแล้วลูก ไม่ต้องขอโทษ ม้าไม่ได้โกรธ ดูสิ ร้องไห้เก่งอะไรขนาดนั้น ม้าผมเช็ดน้ำหูน้ำตาให้คนโปรดอย่างทุลักทุเล ก็ม้านั่นแหละ โอ๊ย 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 ผมโดนม้าฟาดหลังไปอีกหลายที หลังจากนั้นทั้งผมทั้งม้าก็ช่วยกันปลอบไอ้คนขี้แยจนให้เลิกร้องไห้ แล้วอาทิตย์หน้ากลับบ้านไปช่วยม้าเลี้ยงหลานด้วยนะ ไม่ใช่โทรไปขอแต่เงิน ม้าก็พูดยังกับจ๊ะจ๋ายอมให้จอมโดนตัวงั้นแหละ ผมยิงเขี้ยวใส่หลานสาวตัวแสบ ที่ไม่ว่ายังไงก็ไม่ยอมให้ผมอุ้มเลยสักครั้ง ตอนเนี้ยยังเบะหน้าจะร้องไห้ใส่ผมอีก ไอ้จอม อย่าทำหน้าดุแบบนั้นใส่หลาน ไอ้โปรดที่ยืนอุ้มจ๊ะจ๋าอยู่ดุผมขึ้นจริงจังเมื่อเห็นว่าไอ้เด็กแสบกำลังจะร้องไห้ ไม่รู้ล่ะ ถ้าอาทิตย์หน้าไม่กลับบ้านนะก็ไม่ต้องเอาเงินมาเรียน ม้ายื่นคำขาด ครับ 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 กลับครับ ไอ้โปรดกลับกับกูนะ ฮะ เกี่ยวอะไรกับกูอะ เนี่ย ก็ดูสิ หลานกูอะชอบมึงจะตาย ทั้งกอดทั้งหอม ปกติให้ใครใกล้ที่ไหน ผมหาข้ออ้าง ทุกคนใกล้ได้ ยกเว้นมึงไอ้สัตว์ ไอ้โปรดเผลอพูดคำหยาบ จ๊ะจ๋ามองตาแป๋ว ผมขำ เออ หนูโปรดก็ไปนอนบ้านม้าบ้างสิลูก เดี๋ยวม้าทำอะไรอร่อยๆให้กิน นี่แหละใช่เลย แม่สามีในฝันของใครหลายๆคน ชวนลูกสะใภ้ไปนอนบ้านซะด้วย อยากกระโดดกอดม้า แต่นางหลานตัวดีก็โผล่ไปให้ม้าอุ้มก่อน แถมยังหันหน้ามาทำกวนตีนใส่ผมอีก คิดเอาเองก็แล้วกัน มันน่ะกวนตีนตั้งแต่ยังไม่ประสีประสา งั้นม้ากลับก่อนนะเด็กๆ แล้วม้ากลับไงอะครับ เชนถาม อ้อ เดี๋ยวป๊าจ๊ะจ๋าเขามารับ ตั้งใจเรียนกันนะลูก อย่าเพิ่งรีบหาเมีย เดี๋ยวติดเมียจะไม่ยอมกลับบ้านกลับช่องเหมือนไอ้เด็กบ้านี่ ม้าจะพูดทำไมเนี่ย เดี๋ยวไอ้โปรดก็ร้องไห้คิดมากอีกหรอก ม้าก็พูดความจริง หนูโปรดทำเสน่ห์ใส่ลูกม้าหรือเปล่าเนี่ย เปล่านะครับ โปรดปานหน้าเสีย นี่แหละม้าผม แกล้งไม่เลิกจริงๆ <laughs> ม้าหยอกเล่นลูก ดีใจนะ ที่คนที่ไอ้ลูกชายไม่ได้เรื่องคนนี้เลือกก็คือหนูโปรด แล้วอาทิตย์หน้าเจอกันที่บ้านม้านะ อยากกินอะไรอ่ะ บอกจอมมันโทรบอกม้าก่อนแล้วกัน จะได้เตรียมของ ม้าไปละ ไอ้จอม นั่งดี ๆ ดิ ดุ๊กดิ๊กดุ๊กดิ๊กอยู่นั่นแหละ เดี๋ยวอาจารย์แม่งก็แดกหัว โปรดปรานหยิกขาคนที่นั่งยุกยิกยุกยิกเหมือนเด็กสมาธิสั้น ก็มึงไม่สนใจกูอะ คนตัวสูงทำหน้างอคอหัก ตอนพักเที่ยงเขาก็พยายามอ้อนให้โปรดปรานพาไปดูหนัง แต่โปรดปรานก็ไม่ยอมไป ด้วยเหตุผลที่ว่าอยากอยู่เล่นเกมกับเพื่อนๆ เดี๋ยวเลิกคลาสค่อยคุยกัน ปราณปวีร์ถอนหายใจเฮือกใหญ่ ไม่ยอมก็ต้องยอม ถ้าไม่ทำให้จอมทัพสงบตอนนี้ คงโดนอาจารย์ไล่ออกจากคลาสเป็นแน่ เพราะท่านมองหลายครั้งแล้ว จอมทัพไม่สนใจเรียนเลย เอาแต่วอแวไม่หยุด คนโปรด ทำไมต้องทิ้งกูไปกับมันด้วย มันดีกว่ากูตรงไหน สีฟ้ากระทืบเท้าเต้นเร่าๆเหมือนเด็กไม่ได้ดั่งใจ เมื่อคนโปรดเปลี่ยนแผนไม่ไปเล่นเกมด้วยกันที่ห้องแต่จะไปดูหนังกับอีกคนแทน ทุกตรง คนตัวสูงกระแทกเสียงตอบแทน ก่อนจะยักคิ้วแบบผู้ชนะให้ไปหนึ่งที สมปอง เดี๋ยวคืนเนี้ยกลับมาเล่นด้วยนะ นะนะนะ ไอ้โปรด ลุกเลย จะไปนั่งตักมันทำไม จอมทัพโวยวายเมื่อเจ้าตัวเล็กเดินไปนั่งตักเพื่อน ทั้งที่แต่ก่อนโปรดปรานก็ทำแบบนี้ประจำ แต่ตอนเนี้ยมันน่าหวงเอามากๆ หอมแก้มกูก่อน สีฟ้าทำแก้มป่องใส่โปรดปรานอย่างไม่สนใจจอมทัพ เยาะเย้ยที่ตอนนี้คนตัวเล็กมาอ้อนเขาแบบใกล้ชิด หลับตาสิ คนโปรดบอก สีฟ้ารีบหลับตาทันที คนตัวเล็กลุกขึ้นยืนตั้งท่า ยื่นจมูกเข้าไปใกล้ๆเพื่อนรัก ไอ้โปรด ห้ามนะ จะหอมแล้วนะ คนแสบเหมือนไม่ฟัง จมูกโด่งเฉียดไปที่แก้มของสีฟ้า ก่อนเหตุการณ์ที่ทำเอาอึ้งทั้งคลาสจะเกิดขึ้น สีฟ้าโดนหอมแก้มเต็มฟอดใหญ่ แต่ไม่ใช่การหอมจากคนตัวเล็ก ไอ้จอม ไอ้คนเหี้ย มึงทำอะไรเนี่ย ขยี้แก้มแรงๆ ขนลุกไปทั้งตัวเมื่อโดนจอมทัพหอมแก้มแบบไม่ตั้งตัว อยากโดนหอมไม่ใช่หรือไง นี่ไงกูหอมแล้ว เลิกยุ่งกับไอ้โปรดสักที น่ารำคาญจัง ทัพเทวินเอาหลังนิ้วชี้ขยี้จมูกแรงๆ เหมือนจะให้กลิ่นแก้มของสีฟ้าหายไป กูจะฟ้องย่าว่ามึงหอมแก้มกู สีฟ้าโวยวายน้ำตาคลอ รู้สึกกุ๊กกู๋ไปหมด ไอ้ฟาย กลับ ธารนทีดูจะหงุดหงิดไม่น้อยที่เห็นจอมทัพหอมแก้มสีฟ้า ไม่ได้หึงนะ แค่หงุดหงิด ไอ้ฟ้า ไอ้ธาร รอกูด้วย โอ๊ย เบื่อผัวเมียสองคู่นี้จริงๆโว้ย ราเชนเลือกที่จะวิ่งตามสีฟ้ากับสายธารออกไป เพราะรู้ว่าอยู่กับจอมทัพและโปรดปรานไปก็ไม่มีประโยชน์ ในเมื่อคู่เนี้ยจะทิ้งเพื่อนไปเดทกันรอบที่194ของสัปดาห์ แก้มไอ้ฟ้าหอมไหม <laughs> โปรดปรานแซว คิดไม่ถึงเหมือนกันว่าอีกคนจะทำแบบนี้ แต่ก็ขำจนปวดท้องไปหมด ผมมองคนที่นั่งอยู่ที่เบาะข้างๆ นี่ใจคอคิดจะหลับทุกรอบที่ดูหนังเลยรึไงไอ้แฟนเอ๊ย เสียดายค่าตั๋วชิบหาย ปลุกขึ้นมาด่าแม่ง เปลืองตังค์นะโว้ยไอ้สัส โปรด เอนหัวมาทางนี้สิ เดี๋ยวก็คอพับ ความใจกล้ามันก็มีแค่ในมโน ชีวิตจริงก็คือต้องประคองหัวเมียให้เอนมาซบที่ไหล่ เพื่อให้คุณเขาหลับได้อย่างสบายตัวจนหนังจบ หนังจบแล้วเหรอ ทำไมไม่ปลุกอ่ะ กำลังจะปลุกไง มึงตื่นก่อน ไอ้เมียชูแขนบิดขี้เกียจอ้าปากหาวซะกว้าง แทนที่จะน่าเกลียด แต่ดันน่ารักชิบหาย เมียใครวะ จักแร้ก็หอมหอม หลงใหลอ่ะ หึ น้องโปรดของพี่จอม ลุกดิ นั่งรอดูอีกเรื่องนึงไง ความหลงใหลถูกเก็บเอาไว้ก่อน ตอนเนี้ยต้องรีบหอบถังป๊อปคอร์นเดินตามอีเมียให้ทัน เดี๋ยวแม่งอารมณ์เสียใส่ คืนเนี้ยผมอดทำหน้าที่สามีอีก อาบน้ำเสร็จแล้วครับ อือ ไม่ได้ตาบอด เฮ้อ วันนี้เมนมันมาหรือไงวะ หงุดหงิดใส่ผมทั้งวันเลย หอมไหม ผมเอาแก้มไปชนกับปลายจมูกมัน มันก็ยอมหอมนะ แต่เหมือนหอมให้จบๆ แล้วก็ก้มหน้าก้มตาพิมพ์รายงานต่อ หอมครับ ไม่ง่วงเหรอ ดึกแล้วนะ นิดหน่อย แต่เดี๋ยวขอทำอันนี้ให้เสร็จก่อน มึงง่วงก็ไปนอนก่อนดิ ไม่เอาอ่ะ นอนพร้อมกัน มีอะไรให้กูช่วยไหม งานกลุ่มเหรอ อาจารย์แม่งก็กวนตีน ทำไมไม่ให้จับกลุ่มเองก็ไม่รู้ ดูสิ มึงเลยต้องมาทำงานเองเลยเนี่ย ปกติเวลามีการจับกลุ่มทำรายงาน พวกผมจะเลือกกันเอง และด้วยความที่เป็นไอ้โปรด มันอ้อนนิดอ้อนหน่อยเพื่อนรักสามตัวนั่นก็รับงานไปทำทั้งหมด ส่วนผมก็ลอยตัวครับ ใครใช้กูทำกูด่า กูไม่ว่าง กูจะนอนกกเมีย <laughs> อือ แล้วมึงไม่ต้องทำหรือไง ไม่อะ พวกผู้หญิงเอาไปทำเอง กูแค่ออกตังค์ แล้วก็เลี้ยงข้าว ผมบอก โชคดีที่กลุ่มผมมีแต่ผู้หญิง ผมก็เลยสบายเลย ไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นนอกจากเปย์ งั้นมึงก็นอนเหอะ พรุ่งนี้ต้องกลับบ้านแต่เช้า มึงก็ต้องกลับ เอาไว้ค่อยทำดิ หอบไปทำที่บ้านกูก็ได้ โปรดปรานดูลังเล มันบอกผมว่าอยากเร่งทำให้เสร็จ ไม่อยากขนรายงานไปทำในวันพักผ่อน
อืม กูก็ปวดตาไปหมดแล้วเหมือนกัน งั้นพรุ่งเนี้ยมึงเอาโน้ตบุ๊กกลับไปด้วยนะ
ครับ ผมรีบรับปาก ก่อนจะช่วยอีเมียเก็บข้าวของเตรียมขึ้นเตียง
พอแล้ว จะนอน
ผมไม่ยอมถอยตัวเองออกมา กะว่าจะต่ออีกรอบอย่างเอาแต่ใจ แต่ไอ้โปรดยกมือน้อยๆมาประคองใบหน้าผมแล้วทำหน้าอ้อน มันคงเหนื่อยมากจริงๆ เฮ้อ ยอมแพ้ ฝันดีนะครับ
อืม ขอบคุณนะ
เรื่อง
ที่ดูแลกูอย่างดีอะ
โอ๊ย น้ำตาจะไหล หายเหนื่อยทุกอย่าง จะใช้ให้ซักผ้าอีก10ตะกร้ายันเช้าก็ยังไหว แต่ถ้าเลือกได้อะ เอาไว้ก่อนดีกว่า ขอนอนกอดแน่นๆเอากำไรหน่อย มึงมีคนเดียวในโลก ไม่ดูแลมึงแล้วจะให้กูไปดูแลใคร ผมบอก ก่อนจะดูดปากบวมๆนั้นเล่นเอามัน ไอ้โปรดมันก็ไม่เคยบ่นนะ มันบอกว่ามันชอบเวลาที่ผมทำแบบนี้ แล้วมันก็บอกว่ามันดูแลปากอย่างดีเพราะกลัวว่าผมจะเบื่อ น่ารักไหมล่ะอีเมียของผมเนี่ย ปลื้มปริ่ม
จอม
ว่า
มึงเคยรู้สึกเบื่อหรือรำคาญกูบ้างมั้ย
ทำไมถามแบบนั้นอีกแล้วล่ะ ไม่ใช่ครั้งแรกที่มันถามผม คำตอบมันก็คือคำตอบเดิมๆ แต่มันก็ยังอยากจะได้ยิน
กูถาม
ไม่เคย ไม่เคยเบื่อ ไม่เคยรำคาญ
จริงนะ
ครับ มีแต่รัก รักมากขึ้นทุกวัน ผมบอกก่อนจะฝังจมูกไปที่แก้มนุ่ม คุณเขากระชับอ้อมกอดเอาขาพาดผมเอาไว้เหมือนลิงเกาะเชียว
กูก็รักมึงนะ
อืม รู้แล้ว นอนแก้ผ้าอยู่กับกูทุกวันขนาดเนี้ย
มึงเอาสมองออกจากเรื่องเซ็กส์ก่อนได้มั้ย นับวันน่ะยิ่งหืนนะ ก็รักอะ
ไอ้แฟน อีเมีย
กวนตีน
แต่รัก ครับ รัก รักเหมือนกันนะ รักมากกว่า
ยอม
ทำไมยอม ไม่อยากเถียง แล้วอยากได้อะไร อยากจูบ
อืม
อยากเหมือนกัน โปรด ม้ากูก็รู้เรื่องของเราแล้วอะ เมื่อไหร่มึงจะบอกพ่อมึงบ้าง หรือมึงกลัวว่าท่านจะรับไม่ได้ กูไม่กลัวนะ กูจะพิสูจน์ให้พ่อมึงเห็นเองว่ากูรักมึงมากแค่ไหน กูอยากไปบอกให้ท่านรู้นะว่ากูพร้อมจะดูแลมึงอะ กูจริงจังนะเว้ย เป็นอะไร ทำไมอยู่ดีๆพูดเรื่องนี้ ไม่นอนเหรอ กูไม่อยากเสียมึงไปอะ กูอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีมึง ผมบอกมันไปตรงๆ ถ้าเกิดเรายังกลัวที่จะเผชิญหน้ากับผู้ใหญ่ตั้งแต่ตอนนี้ ต่อให้เรียนจบไปมันก็ยากอยู่ดี กูไม่ได้จะไปไหนซะหน่อย กูก็อยู่กับมึง มึงไม่กล้าบอกพ่อมึงเหรอ ป๊าป๊ารู้แล้ว หึ กูเข้าใจนะ กูอาจยังจะไม่ดีพอ หึ ฮะ อะไรนะ ผมได้ยินไม่ผิดใช่ไหม ไอ้โปรดบอกว่าพ่อมันรู้แล้ว คุณป๋ารู้ตั้งนานแล้ว กูบอกเขานานแล้วจอม ทำไม ก็เพราะกูรักมึงไง ไม่ใช่แค่มึงที่เสียกูไปไม่ได้ กูก็เสียมึงไปไม่ได้เหมือนกัน กูดีใจนะที่มึงอยากเจอป๊าป๋า ดีใจที่มึงให้เกียรติกู แล้วทำไมมึงไม่เคยเล่าให้กูฟังเลย โกรธไหม ไม่ครับ จะโกรธทำไม ดีใจนะที่มึงเชื่อมั่นในตัวกู ตอนเนี้ยมึงต้องระวังตัวนะ ป๊าป๋ารู้แล้วอะ อย่าทำให้กูเสียใจละรู้ไหม ไม่มีทาง พูดจบผมก็จูบมันย้ำๆอย่างอดใจไม่ไหว ทำไมมันน่ารักแบบนี้วะ แบบเนี้ยผมจะรักใครได้อีก ไม่มีวันซะหรอก ไม่มีวันเปลี่ยนใจไปจากไอ้ตัวเล็กนี่เด็ดขาด รักมึง รักมึงมากเหมือนกันนะ รู้ไหม อีเมีย บอกรักกันกี่ครั้งก็ไม่เคยเบื่อเลยจริงๆ จบบริบูรณ์แล้วค่ะ Happy Ending ตอนนี้เป็นเวลา ตีสามสามสิบสาม นาที ใครตื่นมาฟังตอนเช้าก็ Good Morning นะคะ เรื่องนี้จบแล้วก็ยังมีเรื่องต่อไปอยู่นะ อย่าลืมกด Subscribe กันเอาไว้นะ เดี๋ยวถ้าว่างเมื่อไหร่ก็จะรีบมาอัพเรื่องใหม่ทันทีเลย ยังเหลืออีกหลายเรื่องนะคะ ไม่ต้องห่วง เรื่องนี้มันก็จะมีบ้างที่แบบมีคนที่มีความรู้สึกว่า เฮ้ย เหมือนเป็นไบโพล่าเลย แม้แต่คนเขียนเองก็รู้สึก โอ้โห งอนกันไปง้อกันมาทุกเรื่อง อย่างที่ว่าค่ะ ถ้าเป็นแบบ feel good มันก็จะแบบประมาณนี้อ่ะ มันไม่รู้จะเขียนให้มันเป็น เรื่องราวแบบ ยังไง ถ้าไม่งอนไม่ง้อกันอย่างเงี้ย ก็ไบโพล่าอยู่พอสมควรนะคะ เรื่องหน้าก็จะเป็นแบบว่า อบอุ่นอบอุ่นนิดนึง มีดราม่านิดหน่อย แต่ก็น่ารัก บอกเลยว่าน่ารัก แล้วก็ตัวพระเอกเนี่ย ก็จะมีความที่แบบว่าเราอาจจะอยากเขาได้มาเป็นของตัวเองกันก็ได้นะคะ <laughs> แต่อย่ามาแย่งเรานะ เราไม่ให้หรอก ไว้เจอกันใหม่เรื่องหน้าค่ะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ